ครับสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง FC แฟนคลับแฟนช่องทางช่องนิว พารวยนะครับผมขอต้อนรับเข้าสู่ทางช่องนะครับวันนี้แอดมินเดินทางมาที่บ้านของลุงเอี่ยมนะครับผมเนาะจะมาตามแนวทางของลุงเอี่ยมหลังจากที่ห่างหายกันไปนานนะครับ ผมอย่างหลังจากที่ห่างหายกันไปนานตอนนี้ลุงเอี่ยมกลับมาออกคลิปแล้วนะครับท่านผู้ชมเนาะก็มีท่านผู้ชมแล้วก็ FC หลายๆท่านนะครับผมเนาะถามหาแอดมินลุงเอี่ยมหายไปไหนไม่เจอลุงเอี่ยมออกคลิปเลยนะครับ ก็คือว่าที่ไปที่มาของลุงเอี่ยมนะครับผมเนาะ อาจจะไม่สบายหรือว่าอาจจะไม่สะดวกนะครับผมก็เลยไม่ได้เจอกันกับทางช่องนี้นานเป็นระยะเวลาหลายเดือนเลยนะครับแต่ว่าลุงเอี่ยมก็ได้กลับมาออกช่องให้แล้วนะครับผมสำหรับแนวทางของงวดนี้เนาะนะครับเดี๋ยวเราเข้าไปรับชมรับฟังแนวทางของลุงเอี่ยมพร้อมๆกันเลยนะครับท่านผู้ชมที่เข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์นะครับเป็นกำลังใจกับทางช่องด้วยนะครับผม เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเนาะเดี๋ยวเราจะเข้าไปถามที่มาที่ไปของลุงเอี่ยมกันเลยนะครับผม ครับสวัสดีครับสวัสดีนะครับผมสวัสดีลุงเอี่ยมเนาะ
ค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีนะคะ
นะครับผมหลังจากที่ห่างหายไปนานเนาะลุงเอี่ยมเนาะ
ครับ
นะครับวันนี้ลุงเอี่ยมกลับมาแล้วนะครับผม
กลับมาแล้ว
ก็ ครับกลับมาแล้วนะครับก็คือว่า
อืม
พ่อแม่พี่น้องนะครับผมแล้วก็ท่านผู้ชมทางช่องนี้เขาถามหานะครับ
<laughs> ขอบคุณมากครับขอบคุณ
ครับ ถามว่า ลุงเอี่ยมหายไปไหนทำไมไม่เจอลุงเอี่ยมเลยแอดนะครับ
อ่า ลุงเอี่ยม
วันนี้แอดมินมาหาลุงเอี่ยมแล้วนะครับท่านผู้ชมเนาะ
ก็ยังดีที่ว่า ยังได้นั่งอยู่เห็นให้เห็นหน้ากันเพราะว่าป่วยครับป่วยหนักเลยแหละ
ครับ ครับก็คือเหตุผลที่หายไปนาน
<laughs> เออหายไปนานครับป่วย
ครับ
ตั้งแต่ ปลายเดือนก่อนเดือนกันยานะปลายเดือนอะไรก็เรียกเดือนอะไรตอนนั้น
โอ้ครับ อืม
สิงหาตั้งแต่สิงหาไปจนถึง
ครับสิงหา
กันยาก็เกือบทั้งเดือนครับ
อืมครับครับเป็นเพราะอะไรครับลุงเอี่ยมทำไมถึงไม่สบายครับ
ทั้งเดือน อ๋อไทรอยด์กำเริบไทรอยด์เป็นพิษเนี่ยมันกำเริบ
อ๋อไทรอยด์เป็นพิษ
ไทรอยด์เป็นพิษ
อืมครับ
ก็เลยโทรศัพท์ก็เขาโทรมาใครโทรมาก็ ไม่ได้รับครับเพราะว่า ยกมันลุกไม่ไหวจริงๆลุกไม่ไหว
อ๋อครับ
เออ
โทรศัพท์ก็เลยไม่ได้รับสายใครเลยใช่ไหมพ่อ
ไม่ได้รับสายครับคือลุกไม่ไหว
อืมครับ
ลุกไม่ไหวจริงๆบอกโอ้ยทำยังไงจะอยู่ได้ถึง
ครับผม
ปีใหม่ไหมก็คิดตัวโอ้ต้องอยู่สิว่า ยังไม่อยากตายนะ
อืม ครับแต่ว่าอยู่มาได้ถึงขนาดนี้ก็ถือว่าสุดยอดแล้วนะพ่อ
อ่าครับครับอืม
อืมตอนนี้ดีขึ้นหรือยังครับลุงเอี่ยม
ก็เพิ่งฟื้นนะถามว่าดีไหมมันก็ไม่เต็มร้อยเท่าไหร่
อ๋อ ครับเพิ่งฟื้นใช่ไหมครับ
แต่เพิ่งฟื้นครับ เพิ่งฟื้นไข้
อืมครับครับก็ขอให้ลุงเอี่ยมหายไวๆเนาะครับขอ
<laughs> คิดถึงพี่น้องเราทุกคน
ครับผม อืมครับ
ไม่รู้เป็นยังไงกันบ้างเนาะ
ครับผม
เออคิดถึงทุกคน
ครับ
มีโชคมีชัยกันบ้างหรือเปล่าเนาะพี่น้องเราทุกคน
ครับ
เนาะหายกันไปกับนิวผมก็ไม่ค่อยไม่ได้ติดต่อเลย
ครับ ครับผม
<laughs>
ก็คือว่าโอ้ประมาณเดือนกว่าถึง2เดือนประมาณนี้เนาะ
เกือบ 2 เดือนนะเกือบ 2 เดือน
ครับเกือบ 2 เดือนนะครับท่านผู้ชมเนาะ
อ่า
ที่ไม่ได้กับติดต่อกับลุงเอี่ยมนะครับผม
ไม่ได้ติดต่อเลยนะครับคิดถึงทุกคิดถึงอยู่แต่ก็ไม่ได้ติดต่อ
ครับ ครับครับผมก็เลยว่าหลังจากที่ห่างหายไปนานห่างหายไปนานก็เลยกลับมาแล้วนะครับผมเนาะ
มาเยี่ยมครับ <laughs> มาเยี่ยมมาเยียนกันแล้วครับ
กลับมาเยี่ยมมาเยียนกลับมาหาลุงเอี่ยมเนาะมาถามข่าวข่าวกันนะครับ
อ่า
อืมครับตอนนี้ก็ดีขึ้นแล้วเนาะพ่อเนาะครับ
ก็ดีขึ้นก็คงจะรอคือขอเวลาอีกประมาณสัก ไม่นานละครับก็คงจะเต็มร้อยถ้าเต็มร้อยเมื่อไหร่ก็ คงจะเหมือนเดิม เนาะ
อืมครับพ่อ ครับทีนี้ ขออนุญาตถามคุณพ่อนะครับ
อ่า
หลังจากที่หายไปนานเนี่ยน้องตินกับดวงจิตที่อยู่กับลุงเอี่ยมเนี่ยยังอยู่หรือเปล่าครับ
อยู่ครับแต่ผมติดต่อเขาไม่ได้เพราะกำลังผมไม่ถึง
อ๋อ
ไม่ใช่กำลังเขาไม่ถึงนะตอนนี้
อ๋อกำลังผมไม่ถึง
<laughs> กำลังของผมไม่ถึง
อ๋อ
กำลังตาเอี่ยมไม่ถึง
ครับเป็น
กำลัง มันเหนื่อย
อ๋อครับ
เหนื่อยกินข้าวไม่ได้นะคุณยายเป้าคุณเจ้าของสำนักงานนี่ยายเป้าเนี่ยนะ
อืมครับ
แกก็บอกว่าแกก็พยายามให้กินข้าวนะกินไม่ได้ก็
ครับ
ต้องหามเข้าคลินิก
ครับ
คือโรงพยาบาลไม่อยากไปเพราะว่ากลัว
อืมครับ
<laughs> กลัวไม่มีใครเฝ้าเพราะว่าเราอยู่ไกลบ้านเนาะ
ครับ ครับ
นั่นแหละเขาก็เลยหามเข้าคลินิก
เป็นเพราะว่า
เป็นเพราะว่า
เรา
ฮะ
ไม่สบายเนาะ
เป็นเพราะเราไม่สบาย
ลุงเอี่ยมก็เลยไม่สามารถที่จะสื่อสารหรือว่าติดต่อกับน้องตินณภพได้
ตินภพไม่ไหวแล้วก็ดวงจิตที่อยู่ตรงนั้นคือลุงบุญผมไม่สามารถติดต่อแกได้
อืมครับ
แกก็รู้นะว่าแกอยู่ข้างๆตอนนั้นแต่ว่าผม
อ๋อครับ
ไม่สามารถติดต่อแกได้
ครับ
ครับ
อืมทีนี้เราจะต้องทำไงครับลุงเอี่ยมที่เราถึงจะสามารถติดต่อเขาได้นี่ครับลุงเอี่ยม
ก็ต้องรอให้ผมฟื้นกว่านี้
อ๋อครับครับ
ครับต้องรอให้ฟื้นกว่านี้สักหน่อย
ครับ
ตอนนี้ก็ต้องขอโทษทุกคนนะครับขอโทษทั้งนิวด้วยขอโทษ
ครับ ครับ
โอ้ขนาดอันนี้ก็ยังลำบากลำบนมาเยี่ยมนะครับซื้อของมาเยี่ยมแล้วต้องขอขอบคุณมากเลยทีเดียว
ครับ อืมคุณพ่อบอกเปรี้ยวปากเนาะครับซื้ออัน มะม่วง
<laughs> มะม่วง
มะม่วงกับอันองุ่นดองเนาะ
องุ่นดองครับโอ้ขอบคุณมากจริงๆ
ครับ ครับผม
ครับ
ก็จะมาสอบถามเกี่ยวกับแนวทางของลุงเอี่ยมเนาะแนวทางโชคลาภนะครับผมเพราะว่า FC ทางช่องนี้รู้สึกว่าจะชอบโชคลาภเป็นพิเศษเนาะพ่อเนาะ
<laughs> ธรรมดา
ครับ โชคลาภเป็นของคู่กันกับคนไทยนะพ่อเนาะ
ก็ คือตอนนี้เศรษฐกิจมันก็ไม่ค่อยดีเนาะ
ครับ
เราก็ต้องอาศัยที่พึ่งทางใจทางด้านนี้แหละ
ครับผมเนาะโชคลาภ
มันจะถูกไม่ถูกมันก็ ให้แต่ได้ลุ้นพอไม่หายเบื่อนะเอา
ครับ ครับผมอืม
<laughs> นั่นแหละ
ครับ ที่ผ่านมาเนาะของลุงเอี่ยมนี่ก็เคยสำหรับแนวทางของลุงเอี่ยมเนี่ยเคยถูก3ตัวมาแล้วนะครับผม503นะครับท่านผู้ชมที่ตามก็ยังจำได้กันอยู่นะครับสำหรับแนวทางของลุงเอี่ยมเนาะนะครับก็คือเป็นเลขธูปนะครับที่ได้จุดเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภนะครับ
สามตัวครับ จำได้ ถูก นั่นแหละลองดูเนาะ
ครับ ทีนี้ว่างวดนี้นี่ก็ งวดนี้ตั้งใจจะมาขอแนวทางเลขธูปของลุงเอี่ยมเนี่ยแบ่งปันให้กับท่านผู้ชมทางช่องครับผม
เอา ขอเวลาอีกสักหน่อยเนาะ
อ๋อครับ
10 11ดีกว่านะ 12ก็ได้เนาะ
ครับ ครับครับ
ตอนนี้ก็ขอเวลานิดหนึ่งเพราะว่ากลัวว่าถ้ามันหยิบธูปไปแล้วถ้าเกิดมันผิดพลาด
อืม ครับ
มันก็จะลำบากเนาะ
อืมครับครับ
ผมก็ไม่ได้ว่ากลัวมันจะถูกหรอก
ครับ
<laughs> ผมไม่ได้กลัวผิดหรอก ผมกลัวมันจะถูก
<chuckles> กลัวมันจะถูกอีกแล้วใช่ไหมครับลุงเอี่ยม
กลัวมันจะถูก
กลัวมันจะถูกอีกแล้วนะครับผม
ถ้าถูกแล้วมันไม่รู้จะทำยังไงถ้าถูกแล้วทำไงดี
อืมครับ
กลัวมันไม่กลัวจะถูกอย่างเดียวนี่แหละ
ถ้าถูก ครับเดี๋ยวมันจะเป็นเหมือนงวดก่อนเนาะพ่อเนาะเดี๋ยวกลัวมันจะถูกก็เลยถูกจริงๆเลยนี่
กลัวมัน <laughs> กลัวอย่างเดียว
<chuckles> ครับ อืม
นะครับขอบคุณพี่น้องที่ยังเป็นห่วงกันอยู่เนาะขอโทษที่ไม่ได้รับสาย
ครับ ครับ
มันป่วยจริงๆนะครับป่วยจริงๆ
ครับผม ก็อายุก็เยอะเนาะสุขภาพก็ไปตามอายุขัยใช่ไหมครับลุงเอี่ยม
นั่นแหละ เขาเริ่มถามฮะเขาเริ่มถามแล้วจะไปเมื่อไหร่
มันจะไปเมื่อไรอายุเริ่มตามใช่ไหมพ่อ
ก็บอกว่าอย่าเพิ่งไปเลยอยู่ก่อน
อืมครับ
ยังไม่ได้ทำบุญครบเลย
ครับ
นะครับ
อืมเอาก็เลยว่าเนาะจะมาแจ้งบอกท่านผู้ชมนะครับผมว่าลุงเอี่ยมกลับมาแล้วนะครับ
กลับมา
ครับกลับมาแล้วนะครับท่านผู้ชมเนาะ
แล้ว
หลังจากที่ป่วยไปนานนะครับแต่ว่าร่างกายตอนนี้ก็ยังไม่ค่อยสมประกอบเท่าไหร่ใช่ไหมครับ
ยังไม่ค่อยสมประกอบยังไม่ค่อยสมบูรณ์เท่าไหร่
ครับ ครับยังไม่ค่อยสมบูรณ์นะครับ
ครับต้องกินยา
ครับอ๋อยังกินยาอยู่ใช่ไหมครับ
ยังกินยาเนี่ยเชื่อไหมกินข้าวกินยามากกว่ากินข้าว
ครับ
เป็นกรรมเลยบ่
<laughs>
อืมเป็นกรรม
อย่างละ 4-5 เม็ดนะเอา
ครับ
แล้วมันไม่เป็นกรรมจะอยู่ได้
ครับ
ก็ขอให้ลุงเอี่ยมหายไวๆนะคะท่านผู้ชม
ครับ ครับ
ครับ
อืมครับ
ขอบคุณพี่น้องทุกคนขอบคุณทั้งนิวทั้ง
ครับ
น้องด้วยเนาะ
ครับผม
มาดูกันเนาะ
ครับ อืมก็คือหลังจากที่ไม่ได้ติดต่อกับทางช่องเนี่ยก็คือว่าดวงจิตหรือว่าน้องติณภพเนี่ยมีอะไรเปลี่ยนแปลงไปจากเดิมไหมครับพ่อ
ดวงจิตที่ว่าพี่น้องเราทำบุญให้ตอนนั้นนะ
ครับ
รู้สึกว่าเขาจะดีขึ้
อ๋อครับดีขึ้นมากเลย
นมากเลยแหละ เนาะ ติณภพก็รู้สึกว่าอ้วนท้วนสมบูรณ์ขึ้น
อ๋อครับ
นะแต่ว่า เราเองก็ตัวเราเองนี่แหละกำลังไม่ถึงเขา
อืมเป็นเพราะว่าตัวเราเองเนาะ
ตัวเราเองนี่แหละแต่ก่อนว่าเขามีกำลังไม่พอตอนนี้เราเริ่มเป็นแล้ว
ครับ ครับ อืมครับเนาะ เป็นเพราะว่าเราไม่สบายนะครับผมเนาะ
เราไม่สบายเราป่วยเนาะแต่ถ้าถามว่า
ครับ
จับธูปทุกครั้งฟันธงไหมว่าโอ้มันต้องเจ๋งเป้งไม่ใช่เนาะ
ครับ
ก็ต้องดูดูกันไป
ครับ
ดูดูกันไปนะครับ
ฟันธงไม่ได้เนาะ
ฟันธงไม่ได้ดอกถ้าผิดเขาจะด่าเขาลงทัวร์เลยนะ
เป็น ครับ อืมเป็นแนวทางเนาะลุงเอี่ยมเนาะ
แค่แนวทางครับ
ครับผม ไม่แน่นะครับผมในระหว่างที่รอเนาะ
นะ
ดวงจิตกับน้องติณภพเนี่ยอาจจะรู้ก็ได้ว่า
จะรู้
นี่น่ะ จำเป็นแล้ว
นะ
ไม่แน่อาจจะมาบอกลุงเอี่ยมก่อนที่จะได้จุดเลขธูปก็ได้นะครับไม่แน่เนาะ
นั่นแหละนะ
ครับ
ก็ อีกไม่นานก็ออกพรรษาหน้ากฐินแล้วพี่น้องเขาจะได้ทำกฐินกัน
อ๋อครับครับครับ
ตอนนี้ก็ถามว่า ได้เงินหมื่นกับเขาไหมเหรอ
<chuckles>
<laughs> ก็
อืม
ว่ากะว่าจะเอาอันนี้แหละใส่กฐินกับเขาเงินหมื่นแหละแต่เหรอ
อืม
<laughs> ไม่ได้ก็ต้อง
<chuckles> ไม่ได้
เออ พร้อมเพย์แล้วมันผิดพลาดมันไม่มีเนาะเลยไม่ได้
อืมครับ
รอดูวันนี้เนาะเผื่อเลขแนวทางนี้เข้าตรงๆ
ครับ
โอ้
เผื่อมีคนร่วมบุญมานะคะเนาะ
ครับครับ
นั่นแหละเรื่องบุญก็ไม่ได้เอาไปใช้ที่ไหนดอกก็ไปทางโน้นตรงนั้นนะ
ครับ ครับไม่แน่เหมือนที่ว่าน้องติณภพกับดวงจิตน่ะเขาบอกทุกงวดทุกงวดทำให้กำลังเขาน้อยลง
อ่า
ตอนนี้น่ะเขาไม่ได้
กำลังลงเอี่ยมน้อย
เออครับ แต่ว่าน้องติณภพเนี่ยไม่ได้บอกกำลังอาจจะเพิ่มขึ้นแล้ว
นั่นแหละครับก็คอยดูเขาก่อนเนาะ
ครับเหมือนกับเติมพลังมาแล้วชาร์จพลังเต็มแล้วอะไรประมาณนี้
อ่า ชาร์จเต็มแล้วแต่เอี่ยมยัง
อืมแต่ของลุงเอี่ยมยังไม่ได้ชาร์จนะครับท่านผู้ชมเนาะ
ยังไม่ได้ชาร์จ
อืม
ต้องเปลี่ยนแบตใหม่ซะแล้วมั้งแบตเสื่อม
ครับ อืมชาร์จไม่ได้แล้วนะลุงเอี่ยมตอนนี้เนาะ <chuckles> ของลุงเอี่ยมเนี่ยต้องเปลี่ยนแล้วชาร์จไม่ได้แล้ว
ต้องเปลี่ยนแบตใหม่แล้ว
ครับ ครับ
ก็เหมือนตอนนั้นเนาะน้องตินพรมมาย้ำหลังจากที่เราจุดธูป2อัน
อ่า อ่า
ครับ
บอกว่าธูปที่แตกไม่ต้องเอา
อ่าตู้แตกไม่เอา
มาตัวบ่แตกอีหลีนะคะท่านผู้ชม 503บอกพี่นิวงวดนั้น
อืม
อ่าอ่า
เออ ครับ
อ่า
งวดนั้นเป็นงวดแรกเนาะ
ค่ะ
ครับ
ที่ว่าทางช่องได้ทำก็คือว่าตอนนั้นน่ะคิดว่ากำลังน่าจะเยอะเนาะลุงเอี่ยมเนาะ
ผมรู้ <laughs> อ่า
เข้า3ตัวเลยเนาะค่ะเนาะช่วงนั้น
ตามตัว
ครับ
พี่นิว
เนาะ
ครับ
อืม
อืมทีนี้เดี๋ยวงวดนี้ก็ฝากท่านผู้ชมติดตามนะครับผมรับชมรับฟังแนวทางครับผม
ดูกันก่อน
คุณพ่อคิดว่าวันไหนครับที่ว่าจะฟื้นตัวหรือว่าสภาพนี้กลับมาดีเหมือนเดิมครับพ่อลุงเอี่ยม
ก็ถ้ามันกินข้าวได้สมบูรณ์นะ มันก็ไม่มีปัญหาหรอก
อ๋อ กินข้าวกินยานอนหลับอย่างเงี้ยเนาะ
กินแต่ตอนที่มันป่วยมันกลางวันก็นอนไม่ได้กลางคืนก็มานอนไม่ได้
ครับ
แล้วมันจะอยู่ได้ยังไงแล้ว
อืมครับครับ
<laughs> เออ
นอนไม่ค่อยหลับอย่างงี้ใช่ไหมครับลุงเอี่ยม
นอนไม่หลับเลยครับมันไม่ให้ง่วงแล้วมันปวดตามเนื้อตามตัวปวดหมด
อืม อ๋อครับ
โอ้ตายแล้วฉันตายแน่ๆ
ค่ะ
กลัวอย่างเดียวคือจะมาเพิ่มภาระให้กับทางนี้ ก็ไม่อยากจะเป็นอะไรมาก
อืมครับ ครับ
อืม
ครับก็เลยว่าเนาะทางที่ดีเดี๋ยวรอให้ลุงเอี่ยมเนี่ย
เออเราให้ดีขึ้นก่อนเถอะเนาะ
รอให้มันแบบคิดว่าตรงนี้แหละดีที่สุดแล้วเราค่อยขอกันเนาะลุงเอี่ยมเนาะ
เออนั่นแหละแต่ว่า
ครับผม
ไม่ฟันนะไม่ฟันธงนะมันจะเป็นยังไง
ครับผม อืม
จะ ไม่ถามว่าทำไมมีคนเคยถามทำไมไม่ขอ FC ไม่ขอดอกเนาะ ก็สุดแล้วแต่ขอให้พี่น้องนะเราได้ถูกก็แล้วกันเนาะให้พี่น้องเราได้
ครับผม ครับขอให้ท่านผู้ชมได้โชคได้ลาภเนาะ
นั่นแหละ
นะครับผม ส่วนตัวนี้ลุงเอี่ยมคิดว่าจะลุงเอี่ยมอยากพร้อมวันไหนครับ
เดี๋ยวยังไงโทรมาอีกทีเนาะเพราะว่าไม่10 ก็11
อืมครับ
12นี่แหละ
อืมก็คือว่าประมาณใกล้ๆวันเนาะ
นั่นแหละ
ครับ
คือ ก็ต้องขอโทษจริงๆออกตัวก่อนมันเพิ่งฟื้น
ครับเพิ่งฟื้นเนาะลุงเอี่ยมเนาะ
<laughs> เพิ่งฟื้นครับ
นะครับเดี๋ยวรอสักประมาณวันที่11หรือไม่ก็วันที่12เนาะลุงเอี่ยม
ครับครับ
ก็คือว่าจะขอให้ในวันนั้นนะครับท่านผู้ชมเนาะ
ขอเอาโทษเถอะเนาะ
ครับเอาธูปเหมือนเดิมเอาแบบรอบเหมือนรอบแรกที่เราเคยขอไหมครับลุงเอี่ยม
โทษเถอะ นั่นแหละอันแหละ
เพราะว่าตอนนั้นเนาะจำได้ลุงวันนั้นลุงเอี่ยมหยิบให้เจนองอันนึงหยิบให้แอดมินนิวอันนึง
อ่า อ่า
มันออกแอดมินนิว503นะครับงวดนั้น
<laughs> มันอยู่ที่ดวง
ครับผม
เนาะมันอยู่ที่ดวงว่า อาจารย์ที่ว่าศักดิ์สิทธิ์จริงๆทำไมถึงไม่ถูกวะ ดวงเราไม่มีมันก็ไม่ถูกเนาะ
ครับ
มันก็เป็นอย่างนั้นนะ
ครับ
ทีนี้ถามว่าถ้าอยากให้ถูกทำยังไงถ้าอยากให้มีดวงกับเขา บ้านเรามีแล้วดวงเนาะ
อืมดวงมีแล้วนะครับผม
<laughs> ดวงมีแล้วทีนี้ถามว่า ถ้าอยากให้ถูกพี่น้องฟังกันตรงนี้นะครับ
ครับ
ให้ทอดสังฆทานด้วยหลอดไฟ
อืมครับ
เติมพลังชีวิตให้แก่ตัวเอง แล้วก็
อ๋อครับ
ทานหุงข้าวเราแต่สมัยก่อน
ครับ
ถุงเล็กๆก็ได้2ถุง
ครับ
นะครับ แล้วก็ข้าวกล่องหรือว่าข้าวสารหรือว่าข้าวกล่องก็ได้ที่ใส่บาตรพระให้ท่านฉันนะ
ครับ ครับ
เป็นอะไรก็ได้เติมพลังชีวิตเติมพลังบุญให้แก่เรานะครับไม่ได้เติมให้คนอื่นนะเติมให้แก่ตัวเราเอง
อืมครับ ครับ อืมมันทำให้มีแสงสว่างในชีวิตอย่างงี้ใช่ไหมครับ
มันจะทำให้มีแสงสว่างทีนี้ดวงมาเกิดไปเจออาจารย์ท่านไหนก็ได้ดวงมาแล้วว่า
อืมครับ
อาจารย์นี่เก่งไม่ใช่นะ
ครับ
ไม่ใช่อาจารย์เก่ง
อืมครับ
<laughs> เพราะว่าเรามีดวง
ครับ
นะครับ
อืมเพราะว่าดวงของเราเนาะ
ดวงของเรามีแล้วนะครับ
ครับ มีบุญก็มีดวงใช่ไหมครับลุงเอี่ยม
นั่นแหละมีบุญก็มีดวง
อืมครับ
ถามว่าหมอดูเขาดูว่าดวงฉันจะดีนะแต่เราไม่เติมพลังชีวิตให้แก่ตัวเอง
ครับ
แล้วมันจะดีได้ยังไง
ครับ
เนาะ
ใช่ครับลุงเอี่ยม
นั่ นแหละ
อืมครับ
ก็เหมือนกับมีรถแล้วไม่ขับไม่เป็น
<chuckles> ครับ
นั่นแหละ
อืมครับ
เอาไม่เป็นไรงวดนี้เอารอไปก่อนงวดหน้าอาจได้นั่งฟอร์จูเนอร์เนาะ
อืมครับไม่ต้องงวดหน้าลุงเอี่ยมงวดนี้แหละครับผม
งวดที่จะถึงนี่แหละ
เอางวดนี้แหละเนาะ
อาจจะได้นะ
ครับงวดนี้แหละครับ
วันนี้นั่งรถคันนี้มาพรุ่งนี้อาจจะได้นั่งฟอร์จูเนอร์มาหรือไม่
ครับ ไม่แน่ผมอาจจะนั่งรถหกล้อมาก็ได้แล้วลุงเอี่ยม
มันจะเข้าไหม
<chuckles> เข้ามาหาลุงเอี่ยมเลยนั่งหกล้อมา
นั่งหกล้อมาเลย
โอ้หกล้อเนี่ยมันแพงกว่าฟอร์จูเนอร์เดี๋ยวพ่อ
เป็นล้านนะ
<chuckles> หกล้อ ครับ
ครับนั่นแหละนะก็ขอให้พี่น้องโชคดีกันทุกคนเนาะ
อืมครับ ครับ
เดี๋ยวก็ถึงปีใหม่แล้ว
ครับ
นะ
ก็คือเอาเป็นแน่นอนก็คือว่าวันที่11 ก็ได้เนาะลุง
11 12
เอา11หรือ12ดีครับลุงเอี่ยม
เอา12ก็ได้
12เนาะ
มันเป็นคู่ดี
โอ้12มันเป็นคู่ดี
นั่นแหละ
ไม่ได้ใบ้เลขนะครับท่านผู้ชม 12
ไม่ ได้ไว้ อย่าไปเข้าใจผิด
12มันเป็นคู่ดีนะครับท่านผู้ชมเนาะ อืมครับ
12เป็นคู่ดี
12
ก็คอยดูเอาเนาะ
โอ้ ชอบจังเลยนะพ่อลุงเอี่ยมผมชอบ12มากเลยครับอันนี้ชอบส่วนตัวนะครับท่านผู้ชมเนาะ12
อย่า
ครับ
เดี๋ยวตาเอี่ยมจะทัวร์ลงอย่า
<chuckles> ครับ
เพราะว่าผมไม่ได้กลัวมันผมไม่ได้กลัวมันผิด
ครับ
ผมกลัวมันจะถูก
กลัวมันจะถูกนะลุงเอี่ยมเนาะ
นั่นแหละกลัวอย่างเดียว
นะครับผมจำได้เลยงวดนั้นกลัวมันจะถูกถูกจริงๆนะครับท่านผู้ชม
กลัว
โอ้
อย่างเดียวเลยฮะ
ครับกลัวมันจะถูกนะครับ
ครับกลัวมันจะถูก
ครับ ผม คิดว่าน้องตินภพกับดวงจิตที่อยู่กับลุงเอี่ยมอะคิดว่าเขายังอยากจะบอกเต็มที่แล้วครับลุงเอี่ยม
ก็อยากจะบอกแต่ว่าผมมันติดต่อเขาไม่ได้
วันนี้ก็คงคันปากแล้วเนาะ อืมครับ
นั่นแหละ นะครับ
ส่วนตัวนะเพราะว่าเขาไม่ได้บอกนานใช่ไหมครับลุงเอี่ยม
ก็ไม่ได้บอกนาน และผมก็ป่วยด้วยเนาะ
ครับ อืมแต่
เขาร้อนกันนี่นะเชื่อไหม
ยังไงครับ
เขาร้อนกันนี่ผมหนาวตอนนั้นน่ะ
อ๋อ
เขาบอกเปิดพัดลมเปิดพัดลมโอ้ยอย่าเปิดเลยนะหนาว
น้องตินใช่ไหมที่ร้อน
เขา ผมนี่แหละร้อน
อ๋อ
ผมนี่แหละหนาว
อ๋อลุงเอี่ยมหนาวน้องตินร้อน
เออ ร้อนแต่ว่าผมหนาวผมบอกไม่ต้องเปิดนะ
อืมครับ ครับ
พัดลมไม่ต้องเปิดหนาว เพราะมันเป็นไข้ไงครับตอนนั้น
อ๋อ อืมครับ
เชื่อไหมไข้สูงสุดแต่ไปหาหมอบอกไม่มีไข้มันเป็นได้ไง
อ้าว <chuckles> ครับไข้สูงสุดไปหาหมอบอกไม่มีไข้
นั่นแหละเพราะพลังบุญของเรามันน้อย
อ๋อครับ
นะพลังเพราะฉะนั้นพี่น้อง ทำตามนี้เนาะ
ครับ
คือหลอดไฟเนี่ย หนึ่งสังฆทานยารักษาโรคหลอดไฟ
ครับ
แล้วก็ถ่านที่เราหุงข้าว
ครับ
ทำไปเถอะ นะครับเติมให้กับตัวเอง
ครับ ก็ไม่มีใครร้อนได้ก็คนที่ทำแหละเนาะที่ได้ใช่ไหมครับลุงเอี่ยม
คนที่ทำนั่นแหละได้เนาะ
ครับ อืมทำไปก็ไม่มีใครได้ก็มีแต่เราเนี่ยแหละคนทำ
ถ้าบอกว่า ถวายแต่ทานถวายแต่หลอดไฟไม่ถวายปัจจัยอันนี้มันก็แล้วแต่เราจะถวายเท่าไหร่ก็ได้เนาะ
ครับ ครับ อืมครับส่วนตัวนี่ลุงเอี่ยมคิดว่าน้องตินรู้ไหมครับว่าผมมาวันนี้
เขาก็รู้นั่นแหละ
อ๋อครับไม่แน่น้องอาจจะมาหลอยบอกลุงเอี่ยมก่อนก็ได้นะครับผมเนาะก่อนที่จะถึงวันที่12ใช่ไหมครับลุงเอี่ยม
ไม่ ก็น่าจะ ไปเข้าฝันทางนู้นก็ได้
ครับไม่แน่อาจจะมาเข้าฝันแอดมินก็ได้เนาะลุงเอี่ยมเนาะ ครับ
หรือว่าจะเข้าฝันทางนี้ก็ได้
ครับก็ไม่แน่เนาะ
นั่นแหละก็ไม่แน่
นะครับ
เพราะว่าแต่ว่าถ้าจะถามตาเอี่ยมว่าเหมือนกับทุกคนที่บอกว่าเออเจ๋งถูกแน่อย่าไปพูดอย่างนั้น
ครับ
ไม่ดี
ไม่เคยการันตีหรือว่าฟันธงให้ใครเนาะลุงเอี่ยม
ไม่
ครับ
คือ ก็เขาพูดอยู่แล้วนะว่ามันเป็นลาภลอย
ครับลาภลอย
ลาภลอย มันก็ไม่รู้มันจะลอยไปตกตรงไหน
ครับ
นั่นนะครับ ก็นี่แหละ
ก็ไม่มีใครรู้ว่ามันจะออกตัวไหนใช่ไหมครับลุงเอี่ยม
นั่นแหละครับ
ครับลุงเอี่ยมก็ไม่ใช่เทวดาเนาะนะครับลุงเอี่ยมก็ไม่สามารถหยั่งรู้ได้ว่ามันจะออกตัวไหนใช่ไหมครับ
ถ้ารู้ว่าออกตอนไหนเนี่ยผมยังไม่บอกใครดอกผมเอาก่อน
<chuckles> เอาก่อน เอาก่อนนะลุงเอี่ยมเนาะ
เอาก่อนต้องตัวเองต้องดีก่อน
ครับ ครับผม
ถึงบอกเขาได้
ครับ
อันนี้พอไม่รู้นี่แหละ
ครับ
นะครับ
ก็สุดแล้วแต่น้องตินภพจะเห็นมายังไง
ที่เราจะเห็นยังไง
ก็คือว่าเขาจะบอกมายังไงก็บอกตามไปที่เขาบอกอย่างนี้ใช่ไหมครับ
ก็นั่นแหละครับถ้าเขาบอกว่าไม่บอกหรอกให้จับนี่ไปเราก็จับ
เราก็จะทำตามที่เขาบอกอย่างนี้เนาะลุงเอี่ยม
คือเราบอกไม่ได้
ครับ
บอกเมื่อไหร่เราตกเมื่อนั้นเพราะว่าเราไม่รู้
ครับผม
นะครับถ้าบอกเขาเกิดเขาผิดเราก็ตกบารมีเราตก
ครับ
นะครับไม่ดี
อืมครับ นะครับวันนี้ก็ฝากท่านผู้ชมนะครับติดตามรับชมรับฟังแนวทางของลุงเอี่ยมด้วยนะครับนัดเป็นวันที่12
12เป็นคู่
หรือว่า
มันเป็นคู่ดี
แล้ว อ๋อเป็นคู่ดีเนาะลุงเอี่ยมเนาะ
12เป็นคู่ดี
ลุงเอี่ยมเป็นคู่ดีนะครับท่านผู้ชมเนาะ 12ลุงเอี่ยมบอกเป็นคู่ดีนะครับไม่ได้ใบหวยนะครับผมเนาะ
<laughs> เป็นคู่ดี 11นี้มันรู้สึกว่ามันจะมาเดี่ยวๆ
อ๋อครับ11มันจะมาเดียวๆมาคนเดียว
11 มาคนเดียวถ้าเกิดรถยางแตกขึ้นมาใครจะช่วยเปลี่ยนยางอะไรเนาะ
อืมครับงั้น
ต้อง 12มันเป็นคู่ดี
12มันเป็นคู่ดีนะครับท่านผู้ชมเนาะ
เป็นคู่ดี
เอาไปพิจารณานะครับผม
ครับอย่าเพิ่งพิษ
<laughs> อย่าเพิ่งพิจารณานะครับเอาไปพิจารณาก่อนนะพ่อเนาะ
พิจารณาดู
เผื่อวันที่12มา12ขึ้นมาอย่างนี้แหละโอ้โหครับ
ก็ถือว่าเป็นบุญไป
ครับถือว่าเป๊ะๆนะพ่อเลขตรงใจมากเลยครับ
นั่นแหละ ครับ
รู้สึกจะเป็นเลขดังเนาะในตัวนี้นะครับ
ก็อย่าเพิ่งอั้นเด้อ
1217ครับอย่าเพิ่งอั้นนะพ่อเนาะ ครับผม
ครับ
ครับก็
ก็ลอง
เราเอาเป็นกี่โมงดีครับลุงเอี่ยมเอาวันที่12เนี่ยครับ
เดี๋ยวโทรก่อนเนาะเพราะผมก็ไม่แน่ใจ
ครับไม่แน่ว่าลุงเอี่ยมจะว่างตอนประมาณกี่โมงใช่ไหมครับ
ถ้าผมกลับบ้านก็เดี๋ยวผมบอกกล่าวไปเลยแต่ว่าถ้าอยู่ตรงนี้ก็ผมไม่แน่ใจ
อ๋อ ครับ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 อันนี้ก็แอดมินก็สุดแล้วแต่ลุงเอี่ยมจะสะดวกตอนไหนเนาะ
นะครับ นะครับ
ครับผมยังไงก็ฝากท่านผู้ชมเข้ามารับชมรับฟังติดตามแนวทางของลุงเอี่ยมด้วยนะครับแล้วก็ช่องของลุงเอี่ยมตอนนี้เป็นยังไงบ้างครับ
ช่องตอนนี้ผมไม่ ได้เล่าอะไรเลย ก็มีไลฟ์สดมากลางวันนี่แหละนิดนึง
อ๋อ ครับผมผ่านหรือยังครับลุงเอี่ยม
นะแต่ว่า ก็น่าจะผ่านเนาะเพราะมีโฆษณานี่แต่ว่าก็ที่จะผ่านได้ก็คือมีพี่น้องเรานี่แหละดูแลกันหน่อยเนาะ
อืมครับครับครับ อืมก็คือว่ารู้สึกว่าโฆษณาจะเข้าแล้วใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
อื
แต่ก็ขอให้พี่น้องของเราเนี่ยดูแลกันหน่อย
มก็ฝาก ครับครับก็ฝากติดตามช่องเอี่ยมเล่าเรื่องด้วยนะครับตอนนี้ช่องผ่านกฎการสร้างรายได้แล้วแต่ว่า
ผ่านเลย
ก็คือเวลาในการรับชมมันยังน้อยไปอย่างนี้ใช่ไหมครับลุงเอี่ยม
ต้อง น้อยไปครับอย่างน้อยไปก็คือต้องให้พี่น้องของเรานี่แหละ
อืม
ดูแลกันหน่อย
ครับผมเนาะ
นะครับ
ร่วมด้วยช่วยกันเนาะลุงเอี่ยมเนาะ
นั่นแหละ
เพื่อที่จะว่าลุงเอี่ยมจะได้มีรายได้นะคะ
ครับ
เพราะว่า
ครับ
ลุงเอี่ยมก็ไม่มีรายได้เนาะค่ะเนาะ
ไม่มีครับ
ครับ
ค่ะ
ครับ
ไม่มี
นะครับผมช่วยลุงเอี่ยมดูก็เป็นการช่วยลุงเอี่ยมส่วนหนึ่ง
ครับ
นะครับผมเนาะ
ดูไปเถอะมันดีไม่ดีก็ดูไปติติจิตติกันมา
ครับอาจจะมีความรู้ติดตัวเนาะลุงเอี่ยมเนาะ
นั่นแหละครับ
นะครับผมเพราะบางสิ่งบางอย่าง เรานี่ก็อาจจะไม่รู้นะครับผม
คือเราก็อาจจะเอาจากประสบการณ์ที่เราเคยเจอ
ครับ
เพราะว่าเราเคยอยู่กับพระมา
ครับ
เยอะนะ
ครับ
ก็จะเอาประสบการณ์ตรงนี้แหละ
ครับ
มาเล่าให้ฟัง
ครับ ถ้าอย่างนั้นสมมติถ้าน้องตินภพหรือว่าดวงจิตที่อยู่กับลุงเอี่ยมเนี่ย
ครับ
มาบอกก่อนหน้านั้นก่อนที่จะถึงวันที่12
ครับ
รบกวนลุงเอี่ยมโทรบอกแอดมินหน่อยได้ไหมครับ
อ๋อได้ได้ได้
ครับดวงจิตที่อยู่กับลุงเอี่ยมชื่ออะไรนะครับ
ก็ลุงบุญ
ลุงบุญ
นะ
ลุงบุญกับน้องตินภพนะครับท่านผู้ชมเนาะ
ค่ะ
ตอนนี้แอดมินคิดว่ากำลังของเขานี่น่าจะเยอะแล้ว
กำลังเงี้ยแล้วเพราะพี่น้องเราเนี่ยตอนนั้นโอ้โหทำให้เขาเต็มที่เลย
ครับ
ช่วงที่ว่าได้สามตัวเนาะค่ะเนาะ
ครับ
โอ้ทำกันจริงๆเลย
ค่ะ
แล้ววันนั้นแอดมินก็พาลุงเอี่ยมไปทำอีกนะครับผมเนาะ
ไปทำสังฆทานกันอีกเนาะ
ครับผมก็ถือว่าได้ไปเยอะเลยนะครับเนาะ
นั่นแหละก็ได้กันไปมากเลยทีเดียว
คิดว่า ครับ คิดว่าไม่แน่อาจจะมาบอกก่อนที่ลุงเอี่ยมจะได้
ก็ต้องขอขอบคุณพี่น้องเราทุกคนเนาะ
ครับ
ผมไม่เรียก FC หรอกผมเรียกเป็นพี่น้องนี่แหละพี่น้องเราดีกว่าเนาะ
ครับ เป็นพี่น้องกันดีกว่าเนาะลุงเอี่ยมเนาะ ครับ
ค่ะ
ใกล้ชิดกันดีเนาะ
ครับ
หรือว่าท่านผู้ชมก็ได้นะคะเนาะ
ท่านผู้ชมก็ได้ครับลุงเอี่ยมท่านผู้ชม
<laughs> นั่นแหละ นะครับ ก็ไงก็ช่วยดูแลกันหน่อยนะครับพี่น้องเรา
ครับครับ
ค่ะ
ทุกคนเนาะ
ดูแลเนาะ จะได้มีโชคมีลาภมีบุญสัมพันธ์กันเนาะ
ถ้ามีบุญสัมพันธ์กันนะครับ
ครับเหตุผลที่ว่าคนที่ไม่ถูกงวดที่ลุงเอี่ยมบอก3ตัวก็คือว่าบุญอาจจะยังไม่ถึง
ครับ
หรืออาจจะไม่เห็นแนวทางตัวเลขนะครับผมก็เลยไม่ถูกไม่มีโชคไม่มีลาภ
ครับ ครับ
นะครับผมเนาะ
อาจจะเป็นดวงเฮานำแต่แอดมินไปถ่ายแต่แท้ยังบ่ได้นะคะท่านผู้ชม
ครับอาจจะเป็น ครับ ครับแต่แอดมินไปถ่ายยังไม่ถูกนะครับท่านผู้ชมเนาะ
ค่ะ เป็นน้ำดวงดี
นั่นแหละครับ
มันมี579กับ503 แอดมินไปเอา579
ๆค่ะ
503ไม่ได้ซื้อนะครับท่านผู้ชมเนาะ
ครับ
เสียดายมากเลย
นั่นแหละก็ถึงบอกว่าดวง
ครับ
นะครับ
ค่ะ
เป็นที่ดวงนะครับท่านผู้ชม
นะครับ ตอนนี้เรามีแล้วคุณแม่ดวงก็อยู่บ้านเราแล้วไม่มีปัญหา
ครับ แสดงว่าวันที่12นี้ต้องเอาแม่ดวงมาด้วยเพราะว่าจะได้มีดวง
อาจจะได้มีดวง
<laughs> ครับ ครับโอเคเนาะนะครับวันนี้ก็มาแจ้งข่าวท่านผู้ชมว่าลุงเอี่ยมกลับมาแล้วแล้วก็นัดเป็นวันที่
นะครับ
ค่ะ
12วัน
มันจะได้เป็นคู่
ครับจะได้เป็นคู่นะครับท่านผู้ชมเนาะ ฟังแต่ว่ามันจะเป็นคู่นะครับท่านผู้ชม แล้วก็จะจุดธูปในจุดเป็นคู่ด้วย
อาจจะเป็นคู่อย่าจุดเดียวเพราะจุดเดียวเดี๋ยวเวลาน้ำมันรถหมด
นะครับผม ครับ
มันจะไม่ใครจะไปซื้อให้ล่ะทีนี้เราต้องเอาเป็นคู่
ครับผม ครับอันนี้แล้วแต่สุดแล้วแต่ดุลพินิจของ FC เลยเนาะนะครับผมแต่ถ้าว่าไม่ชอบยังไงเดี๋ยวรอกันวันที่12ก็ได้
ครับครับ
นะครับผมวันนี้ก็ขอขอบคุณลุงเอี่ยมนะครับผมเนาะ
ครับผมครับผมขอบคุณที่เอาของมาเยี่ยมนะครับขอบคุณจริง
ครับผมครับก็ขอให้ลุงเอี่ยมหายไวๆนะครับผมเนาะ
ๆนะครับผมครับ
ครับขอบคุณลุงเอี่ยมมากๆครับสวัสดีครับ
ครับครับสวัสดีครับ
ขอบคุณค่ะขอบคุณมากๆค่ะ
สวัสดีครับ